น้องยังดูไม่หายดีนะครับ
โอ้ย
พักก็บอกว่าพักผ่อนบ้างนะ
แรงมาก น้ำหนักลดไหมไม่รู้เลยหน้ามันอาจจะเหนื่อยแต่ว่า
เออ
<laughs> คือมันมันอ่ะมันควรจะพักผ่อนไงทุกคน แต่ด้วยอาชีพและหน้าที่
ไม่พี่ว่าอันเนี้ยมันทำให้หน้าชาลอตดูซีดปะ
น่าดูเหนื่อยเหรอ
จริง มันเลยเออมันเลยทำให้ชาลอตหน้าดูซีดเดี๋ยวดูดิ
จริงป่ะ โอ้ยตายังโรยอ่าไม่ก็ตามปกติอ่ะคนมันเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมันก็ต้องแบบว่าพักผ่อนใช่ไหมก็ต้องนอนเก็บแรงนู่นนั่นถามอ่ะมีคนบอกว่าตอนอยู่โรงพยาบาลให้พักผ่อนเยอะๆ
โอ้ขำมาก
<coughs> หนูถามเลยว่าได้พักผ่อนไหมพยาบาลเข้ามาเกือบทุกชั่วโมง วัดความดันนะคะ เจาะน้ำเกลือนะคะฉีดยานะคะจนหนูแบบทำไมทำเลย
ก็คือไม่ต้อง
<laughs> ทำไมทำเลย ก็ก็ง่วงยอมรับว่าง่วงเพราะว่าเมื่อคืนนอนตีหนึ่งแล้วไงมันมันชินอะ หมอให้น้ำเกลือหรือน้ำท่อม
อ่ะ เก้าเก้าเก้าเท่ากับจำนวนเซลล์เนี่ย
Nice to see your smile again. ยังอ้องยาอยู่ไหม ไม่กินยาไปมันมาทำให้ง่วงด้วยไง เฮ้ยไม่เคยกินยากันเลยยังไง
โกรธแล้วนะ